อีกหน0ร้อยเมตรให้เข้าสายจากนั้นเข้าขวาอีก่้อเริ่มดีน้าขึ้นมเาก็เอารมณ์ดีลนแกสก็ตรงที่มันเป็นลงอีกร้อยเมตรให้เข้าขวา สวัสดีครับที่ตามข่าวจากศูนย <si ์ข่าวไพรีพอร์ตกับผมเทียนจำนวณใหม่ปีพัฒนาคุ่นกลางสักครู่ครับข้อมูลอุณหภูมิสัาหมากกว่า1กิโลเมตรสาให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าน้ำไม่เพียงคืนและบางจุดได้เกิดสนโดภัยเนื่องจากมีเกษตรกรสุปน้ําไปใช้เป็นจํานวนมากทําให้ปริมาณน้ําลดลงอย่างรวดเร็วและคาดการว่าปีนี้ คำนวนใหม่เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายในอีก300เมตรให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า <te le music> Ruff uh, up nice again.